ผมปวดที่ต้นคอส่วนหลัง ต้นคอส่วนหลัง อยากทราบว่าเป็นอะไร
อืม
อยากให้คุณหมอแนะนำหน่อยว่าจะรักษายังไงขอบคุณครับ ปวดที่ต้นคอส่วนหลังค่ะ บอกมาอย่างนั้นนะคะ
ปวดต้นคอส่วนหลังที่เจอบ่อยที่สุดนะคะ ก็เป็นภาวะที่เกี่ยวเนื่องกับที่เราเรียกว่า office syndrome ก็เจอในคนที่นั่งเล่นมือถืออย่างเงี้ยบ่อย
อืม <laughs> ก้มๆอย่างเงี้ยค่ะ อ่า
ๆ หรือว่านั่งเล่นหน้าคอมก้มๆๆๆเพราะลักษณะก็คือเป็นหลังค่อมแล้วคอมันก็แอ่น มันก็เหมือนถ้ายืนตรงๆก็คือเหมือนคนแหงนคอมองตลอดเวลานะคะ
อืมอืม
พวกนี้ก็ทำให้กล้ามเนื้อด้านหลังคอตรงนี้มันหดตัวมันเกิดการเกร็งมันตึงได้ตลอดเวลา
อืม
พวกนี้ก็คือต้องเอ่อเน้นในเรื่องของการยืดเส้น
ค่ะ ค่ะ
ยืดพวกกล้ามเนื้อคอ เพราะว่ากล้ามเนื้อคอของเราก็จะมีแค่เอียงซ้าย
อืมอืม
เอียงขวา
อ
ก้มหืน้าเงยคอนะคะ
ม
ก็ถ้าบริหารหรือว่ายืดเส้นกล้ามเนื้อคอเหล่านี้อาจจะพอช่วยได้ในเบื้องต้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าอาการที่มันตึงตรงนี้มันทำให้ปวดหัวด้วย
อืม
มีการชาล้าวลงต้นแขนปลายนิ้ว
ค่ะ
อันนี้ไปให้คุณหมอตรวจดูดีกว่าค่ะ เพราะว่าบางคนอาจจะเป็นเยอะถึงขั้นเช่น หมอนรองเอ่อต้นคอ กระดูกต้นคอเสื่อมไปกดหรือว่าไปกวนทับเส้นประสาทอะไรพวกนี้เนาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ไปหาแล้วก็ตรวจดูไว้หน่อย
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนทั่วไปที่เป็น office syndrome นะคะ ง่ายๆเลยก็คือเราก็พยายามนั่งตรงๆเนาะ
ค่ะ
นั่งตรงๆ
อา
อ่ะ แล้วก็สมมุติตอนนี้เรานั่งอยู่นะ เหมือนที่ต่างนั่งอยู่อย่างเงี้ย ก็คือเอาก้นไปติดพนักเก้าอี้นะ
อาๆค่ะ อา
แล้วสมมติว่าเราอยากจะยืดต้นคอด้านซ้ายใช่ไหมคะ ก็เอามือซ้ายอะวางไว้ใต้ก้น ก็คือนั่งทับมือเราเอาไว้ถามว่าทำไมถึงให้นั่งทับ
อ๋อ
เราจะได้รู้ว่าเราไม่กระดกก้นไปมาเนาะ มันจะได้ยืดกล้ามเนื้อต้นคอได้ถูกต้อง
อา อาใช่เลยคุณหมออืม
หลังจากนั้นเอามือขวา เสร็จแล้วก็เอามือขวาเอื้อมมาแตะตรงข้างเหนือหูตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆให้น้ำหนักแขนน่ะ มันค่อยๆใช้แรงโน้มถ่วง ค่อยๆดึงลง จนเรารู้สึกตึงเส้นนี้กล้ามเนื้อที่คอด้านข้าง
อ๋อ
ไม่ต้องออกแรงดึง ใช้แค่แบบปล่อยให้แรงโน้มถ่วงของน้ำหนักแขนน่ะ มันดึงเราลง มันก็จะรู้สึกตึงกล้ามเนื้อที่คอด้านข้างแบบนี้อ่ะ
อาๆๆค่ะ
แล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ สามสิบ วินาที คือครึ่งนาที ทำซ้ำสองครั้งเป็นอย่างน้อย เพราะจริงๆกล้ามเนื้อเราเนี่ยมันจะยืดออก มันต้องใช้ระยะเวลาในการยืดทั้งหมด หนึ่ง นาทีขึ้นไปนะคะ ถ้าเป็นคนมีอาการเจ็บหรือปวดเนี่ยต้องการถึง
อ๋อ
สาม นาทีเนี่ย
อืม
คืออาจจะต้องทำซ้ำประมาณ หก รอบ แล้วก็ทำสลับข้างเนาะ
ค่ะ
แล้วส่วนช่วงต้นคอด้านหลัง บางคนชอบก้มอย่างนี้ใช่ไหม เพราะว่ามันยืดง่าย
ค่ะ
ส่วนใหญ่หมอไม่ค่อยแนะนำ
อืมๆๆ
จริงๆวิธียืดง่ายๆ คือพยายามออกแบบว่าให้จินตนาการว่ามีอะไรอยู่ใต้คาง ให้คางเป็นสองชั้น กดเข้ามาเหมือนเป็นเหนียง
อือๆๆๆอาๆๆ
อันนี้จะเป็นวิธีออกกล้ามเนื้อต้นคอด้านหลังยืดได้ค่อนข้างดีกว่า
เออใช่ค่ะคุณหมอได้เลย อืม
นะคะ อาจจะแสดงว่าพี่ต่างมีนิดหน่อย ก็ลองยืดอย่างนี้ดูก่อน
<laughs>
ถ้าไม่มีอาการเจ็บหรือปวดอย่างอื่นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีอาการเจ็บหรือปวดอย่างอื่น หรือว่ามีอาการชา ร้าวลงต้นแขนหรือว่านิ้ว ต้องไปหาคุณหมอค่ะ เพราะว่าต้องตรวจร่างกายละเอียดกว่านี้ อย่าเพิ่งยืดเองค่ะ
ค่ะ ค่ะเออถือว่าเป็นวิธีบริหารร่างกายจริงๆนะอย่างเราๆท่านๆเนี่ยเป็น office syndrome แทบจะทุกคนอย่างแน่นอน
ใช
พอได้ทำมัน่ก็รู้สึกเออมันก็ผ่อนผ่อนคลายๆนะคุณหมอจากความตึงๆแล้วเนี่ยนะคะเออ่
ยืดใช
ดีจังเลยเนาะอา ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นมากกว่านี้แล้วมีอาการมึนชาพบหมอโดยด่วนเหมือนที่คุณหมอฟ้าแนะนำเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เอ่อ อ้าว บอกว่าปกติไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์เท่าไหร่ครับ อ่ะก็ต้องดูพฤติกรรมเนาะว่า ว่าเอ๊ะเราไปใช้จังหวะอืม
อ่ะอาจจะไม่จำเป็นต้องเล่นโทรศัพท์ก็ได้ค่ะเป็นท่านั่งก้มทำงานทั้งวัน
อืมอืมอืม
หมอมีเอ่อผู้ใหญ่ที่รู้จักก็คือไม่ได้เล่นมือถือหรอก
ค่ะ
แต่ว่านั่งทำงานก้มนับเงินทั้งวันก็เป็น้ได้
โอ ค่ะ
ก้มทำของแพ็คของเนี่ยช่วงนี้ออนไลน์แพ็คของเยอะเป็นลักษณะนั่งอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ก้มเป็นได้หมดนะคะ
อืม
อืม
ค่ะ อ่ะ ลองดูนะคะ เบื้องต้นก็กายบริหารกันไปเหมือนที่คุณหมอฟ้าแนะนำเมื่อสักครู่ไม่ไหวจริงๆพบแพทย์เลยอย่ารอช้านะคะ
ยาบำรุงร่างกาย เนตรนาคราช ประกอบด้วยกลุ่มยาเบญจกุลปรับธาตุสี่และอากาศธาตุผลดีปลี เง่าขิงแห้ง รากเจตมูลเพลิงแดง เถาสะขาน รากช้าพลู สมุนไพรบำรุงกำลัง โดไม่รู้ล้มโกเชียงกระชายดำ กำลังวัวเถลิงหมากระทืบลง กำลังเสือกโร่ง บำรุงกำลัง บำรุงโลหิตแก้ปวดเมื่อย ได้ประโยชน์ดีๆทุกวัน ปรับสมดุลและบำรุงร่างกายด้วยสุดยอดสมุนไพรกว่า สิบเอ็ด ชนิด สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม